สุดยอดแห่งน้ำตกค่ะที่นี่เลยน้ำตกตาดกวางสี
เยี่ยมมาก
ความงดงามค่ะพี่
ความงดงามนี่เยี่ยมมาก แล้วก็มากับสุขใจพาเที่ยว อาหารอร่อยกินดี อยู่ดี พักดี ต้องคุณโบสุขใจพาเที่ยวเท่านั้น
หลวงบางคนหลวงบางเป็นไงบ้าง
อ๋อคนคนหลวงพระบางเหรอคะอัธยาศัยดีสดเห็นแล้วมีความสุข ยิ้มไปยิ้มมาตรงกับอัธยาศัยเจรังมากเพราะเราก็เป็นคนยิ้มเก่ง
ใช่
เวลาเวลาไปเที่ยวที่เที่ยวสุขใจพาเที่ยวพาที่เที่ยวได้ดีมาก ยอดเยี่ยมสุดยอดเลยค่ะ
อยากให้ใครมา
อ๋ออยากให้เพื่อนๆให้คนไทยมาเที่ยวสถานที่นี้
ค่ะ
น้ำตกตาดกวางสีหลวงพระบาง
สวยมากเลย
สวยมากยอดเยี่ยมมากค่ะ
ค่ะ
ขอเชิญชวนพี่น้องคนไทยมาที่หลวงพระบาง
แล้วพบกัน
ตาดกวางสีเท่านั้น จัดไปสุขใจพาเที่ยว
โอเคแล้วพบกันค่ะ อีกมุมหนึ่งของเรานะคะน้ำตกที่สวยที่สุดในหลวงพระบางนะคะ
คือตาดกวางสี
เป็นยังไงบ้างคะสวย
งดงามมากเป็นธรรมชาติที่สุดยอด เที่ยวนี้มาคือเจ๊เป็นลูกทัวร์มากับสุขใจพาเที่ยวคุณโบ พามาแล้วไม่ผิดหวัง อาหารก็ดีอากาศดี มีความสุขมากค่ะ น้ำตกตาดกวางสีหลวงพระบางเท่านั้นเย้
แล้วพบกันนะคะที่น้ำตกตาดกวางสีหลวงพระบางค่ะ